ปลูกต้นไม้ใช้เวลา 10 ปี แต่ถ้าเลือกเหรียญ Crypto ที่ดี 1 ปีพอร์ตก็เจริญเติบโตได้ ถึงธนาคารกลางจะคงดอกเบี้ยไว้สูงเพียงใด แต่สุดท้ายเขาก็ต้องพิมพ์เงิน แม้ทัศนียภาพบนยอดดอยจะงดงามเพียงใด ก็ไม่มีวันสวยงามเท่าวันที่ Take Profit ตลาดหมีไม่สามารถทำลายเจ้าได้ ตราบใดที่ตลาดกระทิงมาก่อนวันสิ้นลมหายใจ แท่งสีเขียวทำให้บางคนมีความสุข แต่ถ้าตั้ง short ตอนตลาดเขียว ความหายนะก็อาจจะถามหาท่านได้ Ethereum Dungeon Upgrade เปิดตัวแล้ว แต่จะลดค่าแก๊สเท่าไหร่ ก็คงไม่สู้ chain อย่างโซลาน่า ถึงอีลอน มัสก์จะเปิดให้โดจคอยน์แลกเทสลา หรือจะสู้โชคชะตาของคนที่ออกโตโยต้าด้วยเงินสด ถึงโดควอนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลูน่าคลาสสิก แต่ถ้าเขาชนะคดี เหรียญลุนซีก็จะพุ่งไปสู่ดวงจันทร์ นักรบย่อมมีบาดแผล นักลงทุนก็ย่อมมีติดดอยบ้างไรบ้าง ฉันใดก็ฉันนั้น ผู้ใดไม่รู้จักไมเคิลเซเลอร์ ผู้นั้นหรือจะรู้จักคำว่าเสพติดการช้อปปิ้ง ความเจ็บปวดของตลาดหมี10 ครั้ง หรือจะสู้การพอร์ตแตกเพียงครั้งเดียว ทหารม้ายังตกม้าได้ นักลงทุนก็ย่อมตกรถได้เช่นกัน คำว่าข่าวด่วนของตลาด Crypto มีสองอย่าง อย่างแรกคือเจ้าตกรถแล้ว อย่างที่สองคือเจ้าติดดอยแล้ว ทรงผมที่ยุ่งเหยิงเพียงใด หรือจะสู้ทรงผมของแซมแบงค์แมนฟรี วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวว่า เอา Bitcoin ทั้งโลกมาขายในราคา 25 ดอลลาร์เขาก็ไม่ซื้อ แต่ทุกวันนี้ Market Cap ของ Bitcoin สูงกว่าบริษัท Berkshire Hathaway ของวอร์เรน บัฟเฟตต์ ถึงไวทาลิกจะมีเงินเป็นพันล้าน แต่เขาก็ยังขึ้นรถไฟเยี่ยงสามัญชน หรือว่าเขาถูกแกร็บยกเลิก